กลับมาติดตามข่าวกีฬากันในช่วงสุดท้ายครับ ช่วงนี้ไปติดตามผลงานนักกีฬาไทยทั้ง 3 คนครับในการแข่งขันวินเซิร์ฟครับเก็บคะแนนสะสมโลกที่ประเทศสเปนครับ มาดูผลงานนักกีฬาไทยกันหน่อยฮะเป็นการแข่งขันวินเซิร์ฟครับรายการกาดิส IQ Foil Game นะครับที่เมืองกาดิสประเทศสเปนนะครับรายการนี้เนี่ยจะมีการเก็บคะแนนสะสมอันดับโลก โดยสมาคมกีฬาวินเซิร์ฟแห่งประเทศไทยครับก็ส่งนักกีฬาทีมชาติ 3 คนครับเข้าร่วมการแข่งขันนะครับผ่านการแข่งขัน 3 วันเนี่ยรวม 12 race ปรากฏว่ารุ่นทั่วไปชายครับ ทางนิติพัฒน์ชัยวุฒิเวชนะครับอยู่อันดับที่ 39 มีแต้มเสีย 281 คะแนน ขณะที่รุ่นทั่วไปหญิงครับอธิชาหอมระรื่น อยู่อันดับที่ 39 มีแต้มเสีย 346 คะแนน และทางด้านของสิริพรแก้วดวงงามครับอยู่อันดับที่ 41 มีแต้มเสีย 411 คะแนน ทางด้านนายศักดาสกุลแฟงนะครับผู้ฝึกสอนเนี่ยออกมากล่าวว่าสภาพสนามค่อนข้างยากครับมีลมแรงแล้วก็คลื่นสูงนักกีฬาทุกคนพยายามเรียนรู้กระแสน้ำแล้วก็ทิศทางลมอย่างเต็มที่ครับหลังจากนี้เนี่ยจะเหลือการแข่งขันอีก 2 วัน เชื่อว่านักกีฬาไทยจะสามารถทำตามเป้าหมายคือติด กลุ่มที่ชื่อว่า Gold Feet ครับ 1-50 อันดับแรกตามที่ตั้งเป้าเอาไว้ หากทำสำเร็จเนี่ยมีโอกาสสูงจะคว้าโควต้าเข้าร่วมแข่งขัน การแข่งขันกีฬาวินเซิร์ฟชิงแชมป์โลกที่ประเทศเดนมาร์กครับระหว่างวันที่ 4 ถึง 11 กรกฎาคมนี้
หลังจากที่เสร็จสิ้นการแข่งขันกาดิส IQ Foil Game นะครับทีมวินเซิร์ฟไทยก็จะย้ายมาแข่งขันรายการสะสมคะแนนอันดับโลก Princess Sofia Regatta Palma ที่ประเทศสเปน ระหว่างวันที่ 26 มีนาคมจนถึง 5 เมษายนนี้นะครับ